ซื้อยากซื้อแต่ว่าของซื้อง่ายๆกินง่ายๆซื้อเดี๋ยวนี้ซื้อยาก
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งนะครับ ตอนนี้ก็ เอาปูนมาลงครับ หลังจากที่เมื่อคืน เอ้ยไม่ใช่ดิหลังจากที่รอ ซ่อมรถนะครับ ยังไม่ได้ซ่อมนะครับเพื่อนๆสั่งมาครับสั่งคิวเงาอยู่ครับ ผมก็เลยตีเป่าลงมาก่อนนะครับ วันนั้นก็ไปเอา หางลากรถเกี่ยวนะครับ หางลากรถเกี่ยว นะครับ เอามาแล้วนะครับ หางลากรถเกี่ยว แล้วก็หยุดเลยนะครับหยุด2 วัน นะครับ หยุด2 วันก็จัดงานเกิดลูกชาย นะครับ จัดงานวันเกิดลูกชาย แล้วก็ ตกมาตอนเย็นก็ตีเป่า นะครับ ตีเป่า นี่แหละครับ หลังจากเที่ยวนั้นมาพักไป3 วันนะครับ ไม่ได้มีคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเลย ต้องขออภัยนะครับ ตอนนี้ก็เอาปูนมาลงนะครับ ตีเป่าขึ้นไปนะครับ ตีเป่าขึ้นไปเอาปูนอยู่ที่ แก่งคอยนะครับ ปูนแองกี้เบิร์ดนะครับ หรือปูนนกนั่นเองนะครับแฮ่ๆ ตอนนี้อยู่ที่ อำเภอหนองสองห้องนะครับ เอาปูนมาลงอยู่ที่อำเภอหนองสองห้องนะครับ โอ้โหร้านบักใหญ่เลยครับ พี่น้องนะครับ เป็นร้านวัสดุก่อสร้างจำลองชัยนะครับ ท่านผู้ชม โอ้ ใหญ่สูสีกับโกบอนหมดแล้วนะพี่น้องนะครับ มาที่เดียวได้บ้านเป็นหลัง ได้ตึกเป็นตึกนะครับ ได้อาคารเป็นอาคารครับ มาที่เดียวนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ มาถึงเมื่อกี้นะครับ คนงานก็มารอแล้วนะครับ บ่ทันนอนเลยพี่น้องนะครับบ่อยากพากเลย นะครับ เที่ยวนี้เอาลูกชายไปด้วยนะครับ ก็เลย ไม่ได้นอนนะครับ ขออนุญาตไม่ไปหน้ารถแล้วกัน เพราะว่าเขาเปิดเพลงนะครับ อาจจะมีเสียงเขาเนี่ยนะครับ ลูกชายข่อยมักว่าคักเลยนี่รถว่าแต่มีตีนตะขาบนะครับเนี่ย นี่ครับ ก็ลงเสร็จก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ว่าจะได้ไปใส่อะไรเนาะ จะได้ไปใส่หรือว่าจะได้ กลับไปซ่อมรถอยู่ที่กาฬสินธุ์หรือว่าจะ ได้ตีเป่านะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อัดฉีดไปแล้วหันเอ็มร้อยคนละขวดคุณดิ <laughs> ไปเรื่อยๆครับบ่ว่ากันนะครับเฮาบ่ได้เฮ็ดเฮาบ่รู้ดิว่ามันเมียบ่เมียผู้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเมียนะครับ บ่ได้ว่ากันครับผม ไปเรื่อยๆนะครับเร่งไหลไปล้มดิ ให้ค่าตักแน่เด้อค่าตักอ่ะ <laughs> กินเด้อสูแท้ว่าสิว่าเด้อ <laughs> นี่ครับ รถตักด้วยนะครับ กินน้ำกันครับ คาราบาวนะครับเป็น เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ โอ้ท่านได้นอนจากแอร์เลยผม แมน ออกจากบ้านกับ2 ทุ่มเนาะออกจากขอนแก่นไหม แล่นลงไปฮอดพุ่นกับตี 2ขึ้นมานี่แกล้งพอดีนี่ ไม่ได้นอนเลย <laughs> เอามันทั้งชี้ดอกมันจะจื้อดอก ค่าแต่เรียนหลายอ่ะ นี่ครับผม 2-1ครับ 2-1 เมื่อกี้มีรถ วอลโว่นะครับเขาเข้ามาเทหินนะครับ ผมคาแต่เก็บผ้าใบอยู่นะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายเนาะ ว่าที่ไปถ่ายเพิ่นอยู่นะครับจังหวะดำนะครับ รถสองเพลาหลังนะครับวอลโว่แต่คันงามๆนะครับ นี่ครับผม ก็จะเป็นลงเลทนะครับเพื่อนๆก็จะดีหน่อยนะครับสบายหน่อย เป็นบางที่ได้เดินเข้าไปนะครับอย่างที่ผมเคยถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูกันแหละครับ นี่ลูกเมียกับม้าน้ำครับแถวเนี้ย นะครับ ให้เบิดขึ้นบักคิ้วก็ได้แก๊กเป็นยัง หิวข้าวยังลูก นี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะโทรถามงานนะครับเพื่อนๆ โอ้ทางหุ่นมีฝรั่งหุ่นฝรั่งเพิ่นว่าซื้อของกับเพิ่นเลย มีฝรั่งด้วยนะครับ มาซื้อของมาซื้อทอไปใส่หน้าฝรั่ง แข็งแรงมากครับ มีรถตักมีครบเซตครับอยู่นี่ เขารับเพื่อนเจ้ารับเหมาก่อสร้างความล่ะเพื่อ นี่นะครับ มาก็เดี๋ยวรอติดตามกันตอนต่อไปนะครับท่านผู้ชม ว่าจะได้ไปใส่อะไรนะครับเดี๋ยวผมจะถามงานเถ้าแก่ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอชมกันใกล้ๆจะเสร็จแล้วกันนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าจะถ่ายให้ดูท่านผู้ชมดูจนเสร็จเลยก็จะนานนะครับนาน พวกนี้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 8:30 นะครับผมมาถึงร้าน 8 โมงพอดีเก็บผ้าเก็บอะไรประมาณ 8:30นะครับเริ่มลง นะครับเดี๋ยวจะเสร็จอีกทีหนึ่งก็ จากโมงประมาณชั่วโมงหนึ่งครับก็จะลงไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันช่วงหน้าครับผมไปกันเลย นี่นะครับท่านผู้ชมลงเสร็จเรียบร้อยนะครับ อยู่ที่หน้าร้านครับรับตั๋วเรียบร้อยนะครับ ต่อจากนี้ก็จะเดินทางนะครับท่านผู้ชม ก็คือ ไปใส่แป้งนะครับไม่ได้ตีเปล่า นะครับไม่ได้ตีเปล่าครับ แกลืมงานนะครับ นี่อีคิวช่างก็ได้ จ้าเอดีครับยัง <laughs> เอาเลยทำไมเดี๋ยวสู้ไป ขึ้นไปอีกรั้วเพิ่งมันนั่งคาบเบรกมือพี่น้อง <laughs> ขึ้นไปปวดเบรกมือยังไง <laughs> โอ้ โอ้ป๋าไม่ได้ โอ้ยเจ้าน้อยไหลเหรอ <laughs> โอ้สำนี่ก็เครียดนิดไหล ใหญ่ไปกิ้วใหญ่ไปกิ้วเด้อวะ นี่ครับก็จะกลับไปทางเมืองพลนะครับ จะไปเลี้ยวขวาอยู่ที่ อะไรอะไฟแดง ข้างหน้านี่นะครับใกล้ๆนี่แหละ เลี้ยวขวาไปนี่แหละ ออกไปหินตั้งนะครับ
เครื่องบิน
ออกไปหินตั้งนะครับ ปลายทางอยู่ที่กาฬสินธุ์ครับผม ไป ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ รอติดตามคลิปต่อไปได้เลยนะครับว่าจะเป็น ใส่แป้งหรือว่าจะได้ซ่อมรถนะครับ <laughs> จะได้ใส่แป้งหรือจะได้ซ่อมรถ ยังไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวขอโทรอีกทีหนึ่งนะครับเมื่อกี้ ซื้อนอนพี่น้องม่อนยังดอกเลยขับอย่างเดียวเลยว่างั้น นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ